เออ นี่แฟนแกเหรอ
เออใช่ครับ คือเราสองคนเรียนเมืองนอกด้วยกันนะครับ
เหมาะสมกันดี
Hello, Mr. Fu. My name is Mo. <laughs> Nice to meet you ค่ะ
เชน น้องพูดอะไรอ่ะ
เออยู นี่พี่ชายเราเอง พูดภาษาไทยเขาได้
ยูก็ไอพูดแบบนี้จนชินแล้วว่า Sorry นะคะ
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเข้ามานั่งก่อนนะเออ เชน นี่นายก็เรียนจบมาจากต่างประเทศแล้วนี่ แล้วมีวางแผนอะไรบ้างยังล่ะ ถ้ายังไม่มีเนี่ย ก็มาทำบริษัทพี่ก็ได้นะ
เออ พี่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมอะจบตั้งเมืองนอกอะ บริษัทพี่ เล็กสักขนาดนั้น ระดับผมอะมันต้องบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ก็ ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพี่ เออ ผมว่า ผมคงไม่เหมาะกับบริษัทของพี่หรอกครับ เออพี่รู้ไหมที่ต่างประเทศอะ เขาเจริญกว่าบ้านเราตั้งเยอะอะพี่
อืม ก็ดีนะ การเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดี พี่ภูมิใจในตัวแกนะ
น้ำมาแล้วจ้า
What? นี่น้ำอะไรกันเนี่ย ไอไม่ดื่มน้ำชา ไอจะดื่มโกปี้ลู only ค่ะ
อะอะไร ปี้ปี้นะ
เออ โทษทีนะน้องแอน บ้านเราอ่ะไม่มีอะไร โคปี้โคปี้อะไรไม่มีหรอก เบล เดี๋ยวคุณไปเอา น้ำผลไม้ในตู้เย็นมาดีกว่านะ
ได้ค่ะ
นี่ยูทำบ้าของยูนะฮะ ยูรู้ไหม ว่ากระเป๋าใบเนี้ยเป็นกระเป๋าแบรนด์ดังจากเมืองนอกเลยนะ มันแพงมาก นี่อย่างยูจะมีเงินซื้อไหม โอ๊ยตายละ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดกระเป๋าฉันพังขึ้นมา จะมีปัญญาชดใช้ไหม โอ๊ย
เบล วันนี้คุณเป็นอะไรอ่ะทำอะไรไม่ระวังเลยอ่ะ
งั้นฉันไปทำกับข้าวก่อนดีกว่า
นี่พี่ แม่บ้านคนเนี้ยไล่ออกไปเลยนะ
เชน พี่ลืมแนะนำไป เบลอ่ะ เขาเป็นภรรยาพี่
เอาเหรอครับ นี่ พี่เอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นเมียได้ไงครับ ดูสิครับ ทั้งโทรม ทั้งแก่ พี่ดูแฟนผมสิครับ ทั้งสวย ทั้งเก่ง แถมยังจบจากเมืองนอกอยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ นั่นน่ะนะ ดูจากรูปร่างลักษณะภายนอกแล้วอะ เหมือนมันจากบ้านนอกอะ ไร้การศึกษา
เคยพลาดท่าเสียทีโอนตังให้มิจฉาชีพไป ฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ เพราะท่านอาจมีสิทธิ์จะได้เงินคืนแล้วเวลาเราโดนหลอกให้โอนตังไปทำยังไงถึงจะได้เงินคืน จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ เป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงดิจิทัลโอนไปเท่าไหร่แจ้งเลข
เอา เดี๋ยว เอางี้